เราก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะคะ ก็ขึ้นจากเรือมาก็คือมืดแล้วเหมือนกัน เราก็เลยนั่งรถที่เป็นเหมือนรถแบบว่าพ่วงข้างอะแหละมาที่นี่นะคะ คนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะ จากที่พักมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ของกินเยอะแล้วก็เออก็จะเป็นพวกของกินที่เหมือนตลาดทั่วไปนั่นแหละ คึกคักมากเลยนะคะทุกคน มีแต่คนแนะนำให้ไปงานวัด เมื่อกี้คุณลุงที่ขายไอติมเขาก็แนะนำให้ไปงานวัดนะคะ เพราะว่าเป็นงานประจำปี เขาห่างหายไปสามปีแล้วเราก็โชคดีที่เรามาตรงกับวันที่เขามีงานประจำปีพอดีเลยนะคะ เป็นเอ่องานประจำปี เจดีย์ พุทธคยาใช่ไหมเมื่อกี้ คิดว่าเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็อาจจะไปที่งานวัดสักหน่อย แต่ว่าเมื่อเช้าที่เราไปมาก็คือเราเห็นคนเยอะๆนั่นก็คือเขาเป็นประเพณีของเขาเป็นงานประเพณีของเขานะ ซึ่งเขาบอกว่าคุณลุงบอกว่า เขาไม่ได้จัดมาสามปีเพราะเนื่องจากโควิดเขาก็เลยไม่ได้จัดเพิ่งจะมาจัดปีนี้นี่แหละ เราก็เลยโชคดีเพราะว่าทั้งพี่คนที่มาส่งเราที่แบบว่าคนเรือแล้วก็คนขายไอติมเขาก็แนะนำให้ไปกันทุกคนเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จจากตรงนี้ก็อาจจะได้ไป ขนมทองโยะ ขนมทองโยะทุกคน มันคืออะไรเหรอคะ
มันจะเป็นข้าวเหนียวกับงาดำค่ะตำรวมกัน
ข้าวเหนียวกับงาดำใช่ไหม
ใช่จ้า
คือเวลากินก็คือจะมีแบบแบบนี้ที่เขานึ่งสุกมาแล้ว เขาจะมีแบบทอดด้วยก็คือข้างนอกมันจะกรอบแล้วก็ข้างในมันจะนิ่มแต่ว่าอันเนี้ยเราก็กินได้เลย มันจะเหนียวเหนียวหน่อยก็คือแบบ หนึบหนึบแต่ว่ากินกับนมข้นก็จะ อร่อยขึ้นนะคะ คุณป้าเขาให้ชิมแบบทอดด้วย ก็กินเหมือนกันจุ่มนม แล้วก็กิน อืม อร่อยกว่า แต่แบบนึ่งก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าใครชอบกรอบๆก็กินแบบทอด ถ้าใครชอบหนุบหนับก็กินแบบนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็คือไป เดินทางไปเที่ยวงานวัดต่อนะคะ แต่ว่าเขาก็แนะนำให้ขับรถไปเพราะมันอยู่อีกฝั่งนึง ก็คืออยู่ฝั่งที่เราอยู่เมื่อวานนั่นแหละ แต่เนี้ยมันคือถ้าไปจากตรงเนี้ยมันก็ไกลต้องขับรถไปอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีรถที่เราสามารถที่จะแบบเช่าเขาไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ขี้เกียจขับรถไง คืออยากแบบ นั่งสองแถวหรือตุกๆอะไรก็ได้ไป เดี๋ยวไปเดินหารถกันนะคะว่าจะมีรถไปบ้างไหม เรากำลังจะทิ้งขยะ แต่เขาบอกว่า ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ ตกลงว่ามันทิ้งได้ไหมอ่ะ ค่ะทุกคนข้างหลังนี้ก็คือเป็นงานประจำปีนะคะของวัดหลวงพ่ออุตตมะนะ ก็คือที่เขาบอกว่าจะมีทุกๆปี เราก็โชคดีเราก็ได้มาด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า แต่ว่าเมื่อกี้ผ่านมาคนเยอะมาก ของขายก็จะเหมือนเหมือนกันกับ งานวัด ที่กรุงเทพแหละ คล้ายๆกันก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้ของกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนกลางวันน่ะเขาก็จะมีมวยที่เขาบอกว่าเออที่มันน่าสนใจอ่ะก็คือที่เนี้ยเขาจะมี เขาจะมีมวยนะทุกคน แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นลิเกด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงลิเกดีกว่า ก็เราก็ได้ดูลิเกแล้วนะคะ เขาจะขึ้นตอนประมาณสามทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องกลับก่อนแล้ว เขายังเล่นไม่ทันเสร็จเลยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีรถกลับนะ เราต้องข้ามฝั่งกลับไปฝั่งไทยนะคะ แนนก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เราก็ไปงานประจำปีของพี่น้องชาวมอญมานะคะ ที่วัดวังวิเวการามนะคะ หรือว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ คนเยอะมาก เหมือนเราเดินงานเกษตรแฟร์เลยอะก็คือเป็นเหมือนงานตลาดนัด มีของขายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ยเขาก็จะมีไฮไลท์อยู่ตรงลิเกมอญ เมื่อกี้นั้นก็ไปรอดูอยู่นะคะ ก็สนุกดีต่างจากลิเกไทยเลยก็คือที่นี่เขาก็จะเป็นอารมณ์แบบร้องเล่นเต้นระบำอะไรอย่างเงี้ยคือสนุกสนานแต่ว่าคือมันก็จะเป็นภาษามอญแหละเนาะนั่นก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าคือได้ดูแล้วก็บวกกับเพลงเขามันสนุกอะ่ะเออมันก็ทำให้เราสนุกไปด้วยนะคะ อยากให้คนมาเที่ยวสังขละบุรีกันเยอะๆนะ เพราะว่าที่เนี่ยคนที่นี่เขาค่อนข้างจะ friendly นะแล้วเขาก็คุ้นชินกับนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเจอเขานะเขาก็จะเข้ามาทักเข้ามาคุยอะไรเงี้ยรวมถึงน้องๆที่เขาแบบตัวเล็กๆแล้วเขาใส่ชุดพื้นเมืองมีแบบหม้อเทินอยู่บนหัวเนี่ยเขาก็โอ้โหโพสแรงมากนะ คือเวลาขอถ่ายรูปนะน้องก็จะแบบว่าโพสท่าแล้วก็จิกกล้องแรงมาก น่ารักมากทุกคนเลยนะคะ ก็ถ้าเจอน้องๆก็เข้าไปขอถ่ายรูปกับน้องๆได้นะคะ น้องๆเขาก็น่ารักโพสเก่งทุกคนนะคะ และเราก็ได้เจอกับน้องซันต้านะคะ ที่เขาเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวเรือนะ ตอนแรกเราก็ได้เจอกับน้องโดยบังเอิญนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเขาก็พาเราไปเที่ยวลงเรือพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีไปทั้งหมดอ่ะสี่ที่ด้วยกันนะทุกคน ก็คือสามที่แรกเนี่ยที่เป็นเป็นวัดจมน้ำอ่ะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นแพ็กเกจของเขาไปเลยเป็นแพ็คของเขาเลยสามวัดใช่ไหมแต่ว่าเราจะไปวัดที่สี่เนี่ยเราก็จะต้องเลือกระหว่างผาญี่ปุ่นกับประตูเมือง ทีนี้เราก็ตัดสินใจไม่ได้น้องเขาเลยแนะนำให้ไปประตูเมืองดีกว่า เพราะว่าผาญี่ปุ่นจริงๆก็สวยแต่ว่าก็คือเขาก็บอกว่ามันก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็เลยไปประตูเมืองดีกว่า ทีเนี้ยประตูเมืองอ่ะก็จะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็เรื่องของความเชื่อนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยข้างบนนะคะ เราก็ได้ไปสักการะพระที่อยู่ด้านบนตรงใกล้ๆกับประตูเมืองนั่นแหละ เขาบอกว่าพระองค์เนี้ยก็จะให้พรนะคะ เรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ คือใครที่อยากจะได้อะไรอ่ะก็ให้ขอพรเอาที่นี่เขาจะไม่บนนะ ส่วนถ้าใครได้พรแล้วเนี่ยสำเร็จตามที่ตั้งใจก็สามารถที่จะนำสิ่งของหรืออะไรก็ได้มาตอบแทนท่านนะคะ เอาที่เราสะดวกเราอยากเราอยากให้อะไรอะไรเงี้ยเราก็เราก็นำมาถวายนะคะ และอีกวัดหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าวัดเนี้ยคือ น้องซานต้าเขาบอกว่ามีสิ่งเร้นลับด้วยนะทุกคนก็คือเป็นวัดไทยที่เราจะต้องเดินขึ้นบันไดไปอะทั้งหมดหกสิบเจ็ดขั้นตอนแรกเราก็คิดว่าเออเราคงไม่ขึ้นไปหรอกเพราะว่าเรากลัวมืดด้วยกลัวไม่ทันเพราะเราต้องเหลืออีกวัดหนึ่งที่เราต้องไปใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามองขึ้นไปก็เออ ดีนะไม่ได้สูงชันมากเท่าไหร่แล้วก็บันไดอ่ะเขาก็ทำใหม่แล้วนะคะก็คือทางขึ้นทางลงอะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายเราก็เลยตัดสินใจขึ้นไปนะแล้วก็น้องเขาก็ไปเล่าเรื่องเออที่มาที่ไปของวัดเพราะว่าจริงๆวัดเนี้ยเป็นวัดไทยแต่ว่าเป็นคนมอญเขาเป็นคนสร้างนะคะเขาก็จะมีเหมือนรูปปั้นสลักของรัชกาลที่หกของชาวมอญน่ะอยู่ตรงบานประตูหน้าต่าง ของทุกบานเลยนะคะตรงตรงโบสถ์อะ แนนก็ก็ถ่ายรูปไว้ถ่ายวิดีโอไว้คือแนนจะมีกล้องตัวหนึ่งของแนนที่แนนอะคุยกับเขาไปด้วยแล้วแนนก็ถ่ายไปด้วยนะปรากฏว่ากล้องค้างไปเลย ก็แนนก็เลยแบบเข้าใจว่าคลิปเนี้ยจะถูกเซฟไว้ด้วยแต่ปรากฏว่าพอมาเช็คแล้วเนี่ยไม่มี แล้วก็ด้านหน้าที่แนนน่ะได้ไปถ่ายไอ้ตรงหินที่ชาวมอญเขาจะเรียงเรียงเรียงเอาไว้เพื่อขอพรน่ะจะอยู่บริเวณรอบๆของโบสถ์นั้นเลยนะคะนั่นก็ถ่ายไว้หมดเลยนะทุกคนแต่ปรากฏว่าไม่มีเหมือนกันตากล้องเขาถ่ายไว้ก็ยังถ่ายได้อยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช็คแต่ว่าคิดว่าถ่ายติดอยู่นะคะแต่ว่าของแนนน่ะกล้องของแนนก็คือไม่ติดเลย แล้วก็ เขาแนะนำว่าใครอยากมาเที่ยวที่แบบตอนนี้น้ำมันกำลังลงที่นานมาเนี่ยไปปลายกุมภาน้ำก็จะเริ่มลงกำลังลงเรื่อยๆวัดหลวงพ่ออุตตมะเดิมอะค่ะเขาก็จะโผล่ขึ้นมาละเราก็สามารถเข้าไปเดินเข้าไปสักการะพระด้านในได้แต่วัดอื่นๆก็ยังมีจมน้ำอยู่ถ้าใครมาสังขละบุรีแล้วอยากให้น้องซานต้าเขาพาไปเที่ยวนะคะก็สามารถที่จะติดต่อน้องเขาไปได้ทั้งทางเพจของน้องเขาก็ได้นะคะจะบอกว่าเพจน้องเขาเนี่ยคนติดตามเยอะมากนะเพราะว่าน้องเขาก็เป็นไกด์ท้องถิ่นของที่นี่อยู่แล้วด้วยนะคะเขาก็สามารถที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้พวกเราพร้อมถึงเรื่องราวข้อมูลนะคะทางประวัติศาสตร์ของอำเภอสังขละบุรีเนี่ยอย่างละเอียดเลย และที่สำคัญที่นี่นะคนมอญ friendly มากนะคะแล้วก็อาหารก็อร่อยนะคะบรรยากาศดีมากๆอากาศก็ดีด้วยนะคะที่สังขละบุรีเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวมากกว่าที่คุณคิดอีกนะ คลิปหน้าแนนจะพาไปไหนกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะส่วนวันนี้เนี่ยขอตัวไปนอนกันนะคะบ๊ายบาย